นี่ครับ
นี่ ไปหายาก
ใช้หายากครับ
ยาวครับ เน้นยาวครับไม่เน้นอ้วน
ตัวฟุกมากเลยครับแฮร์รี่ จันทบุรีเรียกว่าน้ำพริกเกลือ ชื่อเรียกซีฟู้ดครับ โคตรหวานอะ สวัสดีครับพบกับช่องวู้ดดี้หาอยู่หากินเหมือนเดิม <laughs> วันนี้ก็มาทอดกุ้ง EP 3นี่ครับบรรยากาศ โอ้โหนี่ครับ ที่เราเตรียมมาก็แหนี่ถังใส่กุ้ง นี่ ก็วันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับก็ลอง รับชมรับฟังกันครับ ลองดูครับแหแรกครับ จะได้หรือเปล่า อู้น้ำแรงลมแรงมาก
นะครับแป๊บนึงนะ
ก็ ติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปลองดูแหแรก ของวัน เป็นไงบ้าง ลองดูนะ โอ้พอมี อยู่ นี่ พอมีครับพอมี วันนี้ไม่เยอะเหมือนวันนั้นนะครับ โอ้ยมีปลากระบอกด้วย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้ ไม่เหมือนวันนั้นครับ โอ้โหไซส์ ไม่เท่าไหร่ <laughs> ในปลากระบอกอยู่ไหน
โอ้ยตัวแรก
ตัวแรกกระโดดแล้ว
กดมาแล้ว
นี่ปลากระบอกครับลูกปลากระบอก ลูกปลากระบอกปล่อยครับ
ปล่อยนะพี่
ปล่อย พูดน้ำแรงนะเนี่ย
ตัวแรกมาแล้วครับ
ประเดิมก่อนเฮ้ยสองตัวอยู่
นี่ตัวหนึ่งสองตัวครับ
เฮ้
โอเค
วันนี้กุ้งไม่ค่อยมีนะกระโดดอยู่นะ ดูนะตรงนี้เมื่อกี้ตรงไหน ปล่อยไหลนะ
ปล่อยไหลเลย
โอเค สวยงาม
นี่
เป็นไงบ้าง
สวยสวยแบบนี้จะได้ไหมเนี่ย
โอ้ยมีอยู่ ตัวใหญ่
เนี่ยสองมาแล้วครับ
ตัวใหญ่อยู่ครับ ดูได้อยู่
มักทุเรศ
วันนี้มาน้ำลงครับ กุ้งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ได้อยู่ครับนี่ครับ สองตัวครับ กุ้งขาวธรรมชาติครับเนี่ย กุ้งขาวธรรมชาติโอเคน็อก มีตัวเล็กด้วย ตัวเล็กปล่อยครับเราปล่อย ตัวเล็กเราปล่อย ไปกันต่อ ปล่อยไหล ปล่อยไหลอย่างเดียว หัวมุมนู่นน่าจะเยอะนะหมีเนาะ นี่น้องหมีครับ น้องหมีเป็นตากล้องครับ
คาดเดาอะไรไม่ได้ครับ กับของธรรมชาติครับของมันอยู่ในน้ำเนาะ
ใช่ครับ
ก็หวานไปเลย
มันไม่เหมือนคลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วเยอะอยู่ คลิปนี้ ลำบาก น้ำลงไม่ค่อยมีกุ้งลองดูเผื่อได้กุ้งหลวง ไม่ใช่กุ้งหลวงกุ้งดำ <laughs> ไม่มี โอ้ปลากระบอก ปลากระบอกครับปล่อย ลูกปลากระบอก ต้องเข้านู่นนะ โอ้ โอเคอยู่ครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะ โอเคครับ นี่ครับ กุ้งขาวธรรมชาติครับ วันนี้ไม่ค่อยเยอะครับ โอ้กุ้งขาวครับไซส์เอาเรื่องอยู่ครับ มีตัวเดียวครับแห่ละตัวครับ
นี่มีอยู่เนี่ย
ตัวเล็ก ตัวเล็กเราปล่อยเนาะ เล็ก นี่ปลากระบอก ปล่อยครับ วันนี้ครับจากแหละ 20-30 ตัวครับ EP 2เนี่ยบึ้มเลย EP 1กับ EP 2เนี่ยบึ้มเลย EP 3พอซื้อไมค์มา ซื้อที่ถ่าย
เงียบ
<laughs> เงียบกริบเลย แต่ก็พอได้นะลองซูมดูได้ประมาณนี้ครับ <laughs> โอ้โดดออกด้วย
โอ้
โอเค อุ้ย โอ้ ใหญ่อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคใหญ่อยู่ นู่นน่ะ นี่อ่ะ นี่ไงอุ้ยมีแต่ไซส์ใหญ่ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ กุ้งขาวธรรมชาติครับ โอ้โห เรียบร้อย อะไร เรายังมีอีกตัวครับ เรามีอีกตัว นี่ โอ้ นี่ครับเรามีอีกตัวครับ ปล่อยลงน้ำไปแล้วครับ มีอีกตัวครับตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ครับ โอ้โหนี่ใหญ่ฝ่าครับนี่เป็นไรนี่ตัวใหญ่ฝ่า กุ้งขาวธรรมชาติครับ ช่องวู้ดดี้หาอยู่หากินครับ กดติดตามกด Subscribe ด้วยกันด้วยนะครับ ได้เป็นมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ทอดกุ้ง EP 3หมดแล้วเนาะ
เฮ้ยมีอยู่นะมีอยู่นะ
เฮ้ มีไหม มีอยู่เหรอ
แวบแวบแวบฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งนี้เหรอ ไหนล่ะอ๋อนี่อู้ อู้ โอ้ยเกือบแล้ว ดูไม่ดีครับ นี่ครับล้างน้ำก่อน โอ้โห ใหญ่จริงครับ ช็อตนี้ วันนี้มันไม่เยอะเหมือน EP 2ครับ นี่ครับ โอ้โหมีอยู่ ตรงนี้เพียบเลย เพียบเลยเพียบเลย ต้องค่อยๆเอาขึ้นนะ น้ำมันลง อุ้ยออกหมดมั้ง กุ้งออกหมดมั้งเนี่ย
อยู่อยู่
กุ้งอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม โอ้ ยังอยู่ยังอยู่โอ้ปลาอบครับ เอากุ้งก่อนเก็บกุ้งก่อน กุ้งอยู่กุ้งอยู่ กุ้งอยู่กุ้งอยู่ โอ้นี่ครับนี่ไซส์ไม่เหมือนรอบเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ปลากระบอก ปลากระบอกลูกปลากระบอกโอ้ เอา ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยปลาอบก่อน ไปซะ ออกยัง ยังไม่ออก เอา ไป
หนึ่งตัวเนี่ย
อ้าว โอ้โห มีอยู่ไซส์ใหญ่ด้วย เนี่ย
น่าจะสัก2ตัว3ตัวได้
ปลาเหว หมดนะ
นี่
โอ้
ตัวอยู่นะ
โอ้มีตัว นี่ โอ้ตัวใหญ่ นี่ครับกุ้งขาวธรรมชาติ ล้วนๆครับ โอ้รอบนี้ได้ 5-6 ตัวนะ ได้อยู่นะ
นี่ ไม่น่าพลาดตรงนี้
เนาะ ปากเนาะเป็นปากอ่าวเนาะ โอ้ โห เต็มเลยเต็มเลย
ตอนนี้คือกุ้งได้อยู่แต่ว่าตอนมาลุ้นตอนยกอีกทีว่าจะเหลือครบจำนวนไหม
เอาแล้วเสีย
ติดอ่ะ
ใช่ โอ้ต้องลงครับ นี่ครับ แถวนี้เราได้ปลาดุกทะเลครับ แต่พิษมันแรงมาก โอ้โห ลงไปงมมาครับ พอดีไม่มีคลิปงมมาเพราะว่าต้องถอดเสื้อผ้า นี่ครับ โอเค ครีม โอเค นี่จับได้แล้ว
ดีนะพี่ ใหญ่นะโอ้
เลยนี่
ปลาดุกเลนะครับ
โอ้โห
หรือปลาปีแก้วนะครับ ยาวครับ เน้นยาวครับไม่เน้นอ้วน
โอ้ฟุกมากเลยครับแหนี่ ได้ปลาดุกเฉยได้กุ้งด้วยอ่ะ
กุ้งก็ได้ปลาดุกก็ได้
นี่ โอ้ กุ้งเพียบเลยเนี่ย พูดลงไปงมเกือบเลย ว่าอะไรลื่นๆเมื่อกี้ ลงไปงมเกือบเลยน้องหมี อะไรว่าอะไรลื่นๆอ๋อนี่
กุ้งตัวมีไซส์ด้วยแถวนี้ ปลาก็ได้กุ้งก็ดี
ได้ปลาเฉย
แล้วเราไปตรงนู้นนะครับเห็นไหมเนี่ยนี้ ทั้งติดทั้ง ติดซากติดปลาติดกุ้งด้วย
นี่ครับกุ้งดำ ได้กุ้งดำครับ กุ้งลายเสือครับ นี่มา โอเควันนี้ช่องวู้ดดี้หาอยู่หากินก็ สรุปผลประกอบการ การหากุ้งขาววันนี้ครับหว่านแหหากุ้งขาวเนี่ยครับ นี่ก็ได้ประมาณนี้ ได้ปลาดุก1ตัวครับ ปลากระบอก1ตัว นี่ครับวันนี้ได้ไม่เยอะครับวันนี้ น้ำลงครับกุ้งไม่ค่อยมี มันเป็นบางวันครับ ของในน้ำมันมองไม่เห็นครับมองไม่เห็น ก็ได้ไม่เหมือน EP ที่2ครับ อันนี้ก็จะมาทำกับข้าวให้กินครับเนี่ย นี่ครับอาหารหลักร้อยวิววิวหลักล้าน <laughs> โอเคครับก็วัน กุ้งกันเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะมาทำ กับข้าว
เตรียมอะไรมาบ้างเนี่ยพี่
ให้ทุกท่านชมครับ ที่เตรียมก็มีเนี่ยเตาแก๊ส
แก๊สกระป๋อง
ข้าว น้ำพริกเกลือครับน้ำพริกเกลือ
พริกเกลือครับ
บ้านหมีเรียกอะไร
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาเหรอ
ซีฟู้ดเนี่ย
มีคน
พริกเกลือก็จิ้มมะม่วง
ที่ไหน
คนอีสานครับ
อ๋อบ้านไหน
อยู่ร้อยเอ็ด
โอ้ร้อยเอ็ดมาหาอยู่หากินแถวจันทบุรีนี่ <laughs> นี่ครับแล้วก็เตรียมกุ้ง
ครับ กุ้งที่เราหว่าน
กุ้งเราไซส์ใหญ่ๆหน่อย เลือกไซส์ใหญ่ๆ กุ้งดำล่ะ
นี่ไงกุ้งดำ ต้มกันตรงนี้เลย เอาพอของปากของคอให้ ล้างก่อนล้างก่อน น้ำลงไปนี่คือสะอาดแล้ว ล้างคนล้างเลยหน่อย เชฟวูดดี้ มีไฟส่องไหมมีไฟแช็กไหม นี่ไฟแช็กเนี่ย นี่ครับมาทางนี้หน่อย
นี่ครับระหว่างรอกุ้งสุก
นี่
น้ำเก๊กฮวยครับชื่นใจ
ขายเส้นหน่อย
ดู
ดูบรรยากาศครับ
บรรยากาศ อาหารหลักร้อยแต่ว่าบรรยากาศหลักล้านครับ
โอ้นี่ครับ นี่ครับกุ้งที่เราหามาครับ ต้มกันสดๆเลยครับเนี่ย โอ้ ยอดครับ สุกแล้ว โอเคครับเนี่ย อันนี้เป็นเวลา6 โมงครับกินข้าวกันครับทุกคน นี่ครับเรามาลองชิมเลยครับกุ้งที่เรา หามา เด็ดหัวก่อนโอ้ร้อน ร้อนร้อนร้อน กินข้าวกันครับทุกคนครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่องวู้ดดี้หาอยู่หากิน นี่ครับ น้ำพริกเกลือ จันทบุรีเรียกว่าน้ำพริกเกลือ ชื่อเรียกซีฟู้ดครับ โคตรหวานอะ อย่างหวาน อาหารหลักร้อยครับแต่วิวหลักล้าน
เตะเปื้อนหมด ร้อนไหมเนี่ย ลองดูตัวนี้แล้วกัน
นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม พริกเกลือ ที่บ้านเรียก ซีฟู้ดใช่ไหม
ซีฟู้ด ที่นี่เรียกพริกเกลือ
ไหนพูดภาษาอีสานหน่อยครับว่า เรียกคนกินข้าวอ่ะ
มาเด้อครับกินข้าวครับ
กินข้าว
กุ้งครับ
คนที่ไหนน้องเมีย
คนละเอียดครับ มาเด้อครับ
มาอยู่ไหจิม อยู่จันทบุรีครับ
เปลือกไม่ต้องแกะนะครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานครับเปลือกไม่ต้องแกะเพราะว่า มันอ่อนอยู่เปลือกอ่อน กุ้ง
หากันสดๆ มีข้าวด้วยครับ โอ้โหดูบรรยากาศครับ
ยอดครับ